สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวีทส่งท้ายปี ดิว อริสราควงแฟนหนุ่มจัดทริปเคาท์ดาวน์หวานหนักมาก
จอย ชลธิชาโพสต์ข่าวดีส่งท้ายปีประกาศมั่นแฟนหนุ่มนอกวงการ
น้อยโพงามน้ำตาไหลหลังตูนขอหญิงแต่งงาน
สวัสดีแฟนๆ True Inside นะครับผม ผมกัฟคณาวุฒินะครับ ก็เนื่องด้วยโอกาสปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องนะครับ อะไรที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ย ก็ขอให้ทิ้งไว้ปีนี้นะครับผม แล้วก็ไปเริ่มต้นกันใหม่ปีหน้านะครับผม ไว้เจอกันนะครับ
ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคนเลยนะครับก็ขอสิ่งที่ไม่ดีนะครับอะไรก็ทิ้งไว้ปีนี้เนาะแล้วก็ขอให้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆในปีหน้านะครับผมเชื่อว่ายังไงปีหน้าเนี่ยมีความสำเร็จมีความสุขรอเราอยู่มากมายนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Good Morning Inside นะคะ เช้านี้อยู่กับจีน่าและโบ๊ทค่ะ
ถูกต้องครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีจีน่าครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีคุณปีใหม่คุณผู้ชมด้วยครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่แล้วนะ
นี้
ถูกต้องนะคะ
อืม
ก็ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
นั่นเองนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ใช่ เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องแรกเลยที่เราต้องพูดถึงคือแบบสุขภาพร่างกายต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับอืม
ใช่ อืม ก็ต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องเนาะสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้านะคะ
อืม
ข่าวแรกของเรานะคะไปดูกันเลยสำหรับหนุ่มคนนี้ธามไท หลังจากที่กลับมาคบหาดูใจกับคุณโฟอีกครั้งนะเขาเลิกกันไปแล้วรอบนึง
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพอกลับมานะคะก็ดูเหมือนว่าจะหวานฉ่ำมากขึ้นคุณ
อืม มีรูปออกมาใช่เปล่า
ใช
ที่แบบว่าเห่มือนเอาช่อดอกไม้
อืมถูกต้อง
คุกเข่า
หลายคนก็นึกว่าจะขอแต่งงานหรือเปล่าแต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ
อืม ครับ
ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เรียกว่าหวานหนักมากเลยค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มหล่อธามไทนะคะ กลับมาคืนดีแฟนสาวโฟร์ ศกลรัตน์เหมือนเดิมแล้ว และล่าสุดนะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยมโนไปไกลเลยค่ะกับภาพภาพนี้ หลังเห็นภาพของหนุ่มธามไทนะคะ ถือช่อดอกไม้ลงไปคุกเข่าต่อหน้าสาวโฟ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้บอกเล่าเรื่องราวนะคะ ว่าคงถึงเวลาแล้วสินะที่ต้องพูด ปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ เอาจริงๆ ถือว่าผมนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเลยก็ว่าได้ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะพูดเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ยินหรือได้อ่านกัน ก่อนอื่นผมอยากจะขอบคุณที่ผ่านอะไรมาด้วยกันประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ วัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งดีและไม่ดี จะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนก็มีโฟนนั้นอยู่เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันเสมอ
อืมแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่คอยช่วยในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอื่นๆ แต่สิ่งที่อยากจะขอเป็นเรื่องสุดท้ายในปีนี้ก็คือ อยากขอให้ช่วยถือดอกไม้ให้ก่อนได้ปะ
อ่า
<laughs> เออนี่เขาเรียกว่าทวิสต์กันเลยทีเดียวนะ เชือกรองเท้ามันหลุด อ่านจนจบสุดท้ายก็คดีพลิกนะทำเอาแฟนทั้งฮาแล้วก็ผิดหวังไปพร้อมๆกันครับ คิดว่าจะมีข่าวดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอีกคู่ซะอีก
อืมก็เป็นโมเมนต์ขำๆแซวๆกันไปนะคะแต่ต้องบอกว่ารูปนี้เนี่ยเรียกยอดไลค์เป็นแสนเลยนะคุณคอมเมนต์ก็หลายพันเลยทีเดียว
อืม ครับ อืมผม คุณคิดว่า คอมเมนต์ในหลายพันที่คุณบอกเนี่ย มีกี่คนที่คอมเมนต์ว่ายินดีด้วย รอมานาน
น้อย
ต้องมีแหละต้องมีแบบ
เออแต่ก็มีนะคะ แต่แบบหลายคนเนี่ย โดยเฉพาะคนในวงการ อย่างเช่นพี่ลีเดียนะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์บอก ฮ่าฮ่า ไอ้บ้า เอ
<laughs> อุตส่าห์อ่านตั้งนานอย่างงี้วะเออ
อ ใช่นะคะบางคนเขาก็ลุ้นนึกว่าแหมจะเข้าไปคอมเมนต์ว่า congrats ซะหน่อย
ครับผม
แต่ก็ไม่ใช่นะคะ
อืมก็รอฟังข่าวดีแล้วกันเนาะ อ่ะ มาที่อีกหนึ่งคู่ที่ว่ามีข่าวดีแน่นอนสำหรับคุณจอย ชลธิชานี่เธอเห็นว่าประกาศมั่นกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบมาประมาณเจ็ดปีแล้วแหละครับ
ค่ะ
นี่คบอย่างยาวนานเลย เรียกว่าเป็นปลายปีที่เซอร์ไพรส์แฟนละครสุดๆเลยครับ หลังจากที่จอย ชลธิชา นางร้ายสุดแบ๊วที่หลายคนเนี่ยติดภาพน้องนกจากละครแรงเงาครับ ออกมาประกาศผ่านทาง Instagram ว่าได้มั่นกับแฟนหนุ่มนอกวงการแล้ว หลังคบหานะฮะดูใจกันมานานกว่า เจ็ด ปี โดยสาวจอยครับมีการแนบรูปโชว์แหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นหลักฐานด้วยในรูปนี้เลยครับ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆนะฮะแต่เต็มเปี่ยมด้วยความหมายลึกซึ้งเลยว่า officially yours
ก่อนหน้านี้นะคะ พี่จอยเองเนี่ยก็เผยว่าตนคบหากับแฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยมานานแล้วกว่า เจ็ด ปีค่ะ ไม่หวือหวานะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร แฟนคนนี้เป็นหนุ่มนอกวงการนะคะ และตั้งแต่แรกๆที่คบหากัน พี่จอยเนี่ยก็บอกกับแฟนว่าจอยจริงจังกับความรัก และอยากมีอนาคตที่ดีร่วมกัน และแฟนเองก็คิดเหมือนกันนะคะ จึงทำให้มีวันนี้ ทั้งสองคนก็ได้สมรักนะคะ สมความปรารถนาอย่างที่เคยคิดกันมาค่ะขอร่วมอวยพรให้ทั้งคู่นะคะ มีความสุขครองรักกันอย่างยาวนาน และขอแสดงความยินดีกับความรักในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืมก็ต้องรอดูงานแต่งเนาะว่าจะจัดกันวันไหนอะไรยังไงเพราะตอนนี้ก็หมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเอามาดูอีกหนึ่งคู่นะคะ
ครับ
คู่นี้หลังจากที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันคุณ โอ้โห หวานสุดๆ <laughs> สำหรับสาวดิวอริสรานะคะ
ครับ
ล่าสุดควงแฟนหนุ่ม
ไม่ได้
ทำไมคะคุณ
ไม่ได้ห่วง
ห่วงเหรอ อื
<laughs>
ม เดี๋ยวฉันจะเมาให้ฟังอ่า
อะไร
<laughs> แต่ไม่สามารถเมากับคุณผู้ชมได้นะคะ
วงในตลอด
<laughs> อ่ะก็จะบอกว่าคู่นี้เนาะคบหาดูใจกันเปิดตัวปุ๊บนะคะเขาก็บินกันไปที่ภูเก็ตเลยคุณโอ้โหสวีทหวานเลยทีเดียวเขาบอกว่าปิดโรงแรมนะคะในการเซอร์ไพรส์
ครับ อืม ครับ
วันปีใหม่เลยล่ะค่ะ พูดอย่างนี้ดูเหมือนเป็นคนขี้เมายังไงชอบกลนะ <laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวดิวอริสรานะคะก็เพิ่งเลิกลากับแฟนหนุ่มคนเก่าไปแล้วก็เปิดตัวหวานใจคนใหม่นะคะนักแสดงแล้วก็นางแบบสาวสุดเซ็กซี่เลยค่ะดิวอริสราทองบริสุทธิ์นะคะที่เพิ่งเปิดตัวว่าหนุ่มคนนี้แหละออกสื่อเมื่อเร็วๆนี้หลังจากนั้นนะคะก็จัดหนักจัดเต็มความหวานกันแบบรัวๆเลยค่ะล่าสุดนะคะนัดรวมตัวกับแก๊งเพื่อนสาวจัดทริปเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะคะแต่ว่าแน่นอนทริปนี้คุณมีหนุ่มหวานใจคนนี้เนี่ยไปร่วมทริปด้วยนะคะแต่ที่ทำเอาชาวเน็ตต้องอิจฉาตาร้อนไปตามๆกันก็เพราะว่าได้เห็นภาพในขณะที่กำลังเดินทางด้วยเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำนะคะเครื่องบินส่วนตัวนี่แหละแล้วสาวดิวอริสราเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งสวยๆอยู่บนตักแฟนหนุ่มซีนนี้ชนะเลิศเลยนะคะเป็นการส่งท้ายปีไปเลยค่ะ
อืม
อืมก็ดูเหมือนว่าแฟนหนุ่มคนนี้จะเป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่อยู่ในแก๊งเขานั่นแหละ
อ๋อ แล้วไงต่อมีอะไรเมาท์อีกไหม
มีแต่ว่าไม่เมา <laughs> คู่นี้ก็น่ารักก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายชายเขาก็เขินๆนะคุณช็อตที่คุณดิวเขาไปนั่งตักเนี่ยแต่คุณดิวบอกว่าไม่นะคิวออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็ได้ช็อตหวานๆมานะคะไปดูได้ใน
ครับผม อืม ครับ อื ม อา เออๆๆอืม
Instagram ของคุณแอร์ภูมิวารีนี่ก็ไปด้วยเหมือนกัน
ครับผม อา
ถ่ายทุกช็อตเลยสำหรับพี่แอร์นะคะ
อืม อ่ะรอดูเดี๋ยวไว้จีน่าเมาส์อะไรค่อยว่ากัน
อืม <laughs>
นะครับเพราะว่ามาที่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้เลยนะคุณหญิงรัฐาและก็คุณตุลตุลยเทพที่ว่าแบบว่ามีการขอแต่งงานที่เรียบร้อยแล้วงานนี้แม่น้อยจะว่าอย่างไรบ้างครับ
อืม
หวานส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ ครับสำหรับคู่รักหญิงรัฐาและก็คุณตุลตุลยเทพครับที่หญิงเนี่ยเผยการขอแต่งงานจากฝ่ายชายในทริปพักผ่อนที่โรงแรมหรูนะฮะกลางกรุงเทพพร้อมข้อความว่า and I said yes นะฮะ for the rest of my life แล้วก็ hashtag ว่า the couple แล้วก็ วาย ที หญิงตุลนั่นเองครับแล้วก็ thirty December ทเวนตี้ ด้วยครับ ซึ่งงานนี้ครับคุณแม่น้อยโพงามพอทราบข่าวจากทั้งคู่ก็ดีใจจนแทบกลั้นน้ำตาไม่ไหวเลยครับ แถมยังเต็มใจฝากฝังให้ว่าที่ลูกเขยคนนี้เนี่ยดูแลลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนด้วย
เมื่อวานเนี่ยก็ไลน์มา คุณแม่ ลูกแม่มีคนขอแล้วนะก็พูดเงี้ยแม่ก็ร้องไห้เลยแม่ขอพูดกับตุลหน่อยขอบคุณนะตุลที่ตุลรักษาคำพูดบอกแม่ครับผมขอโทษช้าไปหน่อยเพราะมันเงี้ยเนี่ยหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ครับ
ทางโควงโควิดมันไม่นั่นสักทีไหนน้องงานไม่ว่างด้วยอะไรด้วยวันนี้ถือโอกาสเหมาะและปีใหม่ผมก็เลยขอเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวจะเชิญคุณแม่กับแม่ผมเนี่ยไปทานข้าวกันจริงๆแล้วแม่น่ะไม่ได้คิดอะไรมากทุกวันนี้ตุลก็ทำดีมาตลอดแล้วแม่ก็ไม่ได้นั้นแต่ตุลมาทำตรงนี้ให้ให้น้องหญิง
ครับ
แม่ก็อยากให้น้องหญิงมีความสุขสักครั้งหนึ่งที่แบบเขาอยู่มาตั้งนานนมเขาไม่เคยจะวางมือกับใครเลยก็ถือว่าเขาเลือกตุลแล้วแหละมันปลาบปลื้มใจมากกว่าไอ้เรื่องจะอยู่จะกินจะไปมาไงแม่ไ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 ม่หมายเลยเพราะดูทางเขาก็โอเคแล้ว
ครับ
เขาต้องออกจากบ้านเราไปอยู่ที่โน่นแต่หญิงก็บอกไปไปมามา
ครับ
เพราะว่าคุณแม่ทางฝ่ายพี่ตุลก็มีแต่คุณแม่กับพี่สาวเท่านั้นเองคุณพ่อก็เสียไปแล้วก็เลยห่วงแค่นี้ค่ะจะกราบขอบคุณมากๆแล้วขอบคุณสำหรับแฟนๆทั้งแฟนน้อยและแฟนหญิงนะฮะที่ดูแลครอบครัวโพงามมาตลอดรักเอ็นดูน้องหญิงมาตลอดขอบคุณทวินไซด์นะคะลูก
ครับ ขอบคุณแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ส่วนฤกษ์สวมแหวนและพิธีมงคลสมรสอย่างเป็นทางการนั้นนะคะก็คงต้องรอให้พี่หญิงและพี่ตุลนั้นเป็นคนบอกค่ะทีมข่าว True Inside นะคะขอแสดงความยินดีกับคู่รักคู่นี้ด้วยค่ะ อืมก็ต้องบอกว่าตอนโมเมนต์ที่เขาขอแต่งงานกันคุณดูแล้วก็ซึ้งมากๆเลยนะคะดูภาพเป็นคลิปออกมานี่หูน้ำตาไหลเลยนะ
ครับ อืม ครับ
คู่นี้เขาก็รักกันมานานนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ฟังครับ
และสำหรับช่วงหน้านะคะแซ่บ Awards ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้เนี่ยเขาจะจัดห้าอันดับแซ่บๆของคนในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะดูพี่ซันนี่เขาเต้นใหญ่เลยอ่ะจะเป็นยังไงติดตามกันช่วงหน้าค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะคะมาดูแซ่บ
ครับ
Awards กันค่ะคือต้องบอกว่าเราเนี่ยอยู่รายการมานาน สองสาม ปีแล้วนะคุณโบ๊ทยังไม่รู้เลยว่าเสียงของเจ้ที่เขาพูดเรื่องแซ่บ
อืม เออ
Awards เนี่ยเป็นใครนะคะ
เสียงเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
Act like you forgot.
แซ่บอวอร์ดปีนี้จัดแบบ New Normal พกหน้ากากวัดไข้ แล้วไปร่วมรุ้นผลกับเจ๊ได้เลย เริ่มที่อันดับ ห้า รวมช็อตเจ้าสาวสุดแซ่บมิวนิษฐาปะทะน้ำชาชีรณัฐกับลีลาสเต็ปแดนซ์ฉลองวิวาห์ แซ่บแห่งปีอันดับสี่สังเวียนนักชกของเหล่าคนบันเทิงที่ปีนี้มีสองคู่เด็ดรัศมีแขกับเอ็กซ์ทิตินัน
ดีนะครับ ถือว่าเป็นเกมกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ออมมือกันเนาะโอเค
ก็คิดว่าเราเป็นผัวเมียผัวเมียกันแล้วกัน หน้าหนูโดนแก้วยังไม่เป็นไรเลยพี่ พี่ต้องคิดดีๆนะคะ
และคู่หมอเจี๊ยบชกเชียร์ที่คำพรตอนลุ้นหน้าจอเจ๊เสี่ยวว้าตรงท้องน้อย แซ่บแห่งปีอันดับสามเป็นของสาวหน้าใหม่ตลอดกาลซานิที่เขาให้มาร้องเพลงแต่ไม่รู้โดนตัวไหนมาเพราะเอาแต่เต้นไม่เน้นเนื้อ มาที่อันดับสองกับหนังพจมานสว่างคาตาหมึกโกติที่ขโมยชื่อแพนเค้กมาเล่นในหนังทุกปีทุกปีต้องมาเจอกับแพนเค้กตัวจริงในบทพจมาน
พจมาน
พจมานอะไรกูไม่รู้จักกูชื่อแพนเค้ก
ฉันชื่อแพนเค้ก
ว่าฉันคือพจมานตัวจริง เฮ้ย ทุกคนคะ ฉันมีความจริงบางอย่างจะบอกกับทุกคนค่ะ ฉันคือพจฉัน ฉัน ฉัน ฉันคือพจมานตัวจริง
ปิดท้ายด้วยแซ่บอันดับหนึ่งก็ยังเป็นของสองหนุ่มมิวกราฟกับลีลาการสั่งส้มหยุดสุดฮาจนคว้าอันดับหนึ่งไปครอง
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
เป็นยังไงกันบ้างแซ่บที่เจเลือกมาถูกใจใครหรือเปล่าเอาเป็นว่าปีหน้ามาเจอกันใหม่เจจะมีแซ่บเด็ดๆฮาๆอะไรมาฝากต้องติดตาม จ้า
อืมชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ชอบคู่ของพี่เชียร์พี่เจี๊ยบด้วยเมื่อสักครู่นี้เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเห็นเลยแบบดูเหมือนว่าเอ๊ะเล่นกันแรงไปหรือเปล่าแต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ
เออ อืม ก็สุดท้ายไม่ <chuckles> บนเวทีเนี่ยโอ้โฮ
เออ
เดือดมาก ได้ดูไหม
ใช่ได้ดูจนพี่เจี๊ยบซี่โครงหักเลยตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
นะมันมาก ครับผมอืม
อ่ะไปดูรูปแบบการเคาท์ดาวน์นะคะที่ต้องบอกว่าปีนี้แตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมาก็คือเป็นการจัดงานในรูปแบบใหม่นะคะเป็นแบบ
ครับ
New Normal นั่นเองเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีภาพบรรยากาศนะคะของการเคาท์ดาวน์ในประเทศไทยมาฝากกันค่ะถึงแม้ปี สองพันยี่สิบ นะคะจะเป็นปีที่ต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบทั่วโลกเลยนะคะแต่กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะก็ยังมีการจัดขึ้นเหมือนเดิมหลายจุดทั่วประเทศเพียงแต่ว่ามาในรูปแบบที่ปลอดภัยขึ้นนะคะเริ่มต้นที่งาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะที่ไอคอนสยามนั่นเองที่ปีนี้ถ่ายทอดสดให้ได้ชมพร้อมกันนะคะทั่วประเทศเลยค่ะโดยภายในงานนะคะมีคุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบมจ. True Corporation เดินทางมาร่วมงานส่งความสุขส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ ค่ะนอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีการจุดพลุสุดอลังการทั้งหมดเจ็ด
อืม
องค์ด้วยกันโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งองค์ที่ หก ค่ะเป็นชุด Together is True by True ไฟว์ จี โดยเป็นชุดพลุโทนสีแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ค่ะพร้อมใจกันนะคะปรากฏสู่สายตาจนเต็มท้องฟ้าเปรียบได้กับความสามัคคีและการรวมพลังใจพลังกายเพื่อสร้างสรรค์โลกและเพื่ออนาคตข้างหน้าที่สว่างไสวค่ะเรียกได้ว่าบรรยากาศนับถอยหลังนะคะก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นพร้อมกับพลุสุดอลังการริมแม่น้ำเจ้าพระยา
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year! สวัสดีปีใหม่ครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด twenty twenty-one New Year. Be together is true by True ไฟว์ จี
在一起。
ความสามัคคีรวมพลังสร้างสรรค์โลก โดยบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
พลุโทนสีแดง พร้อมใจกันปรากฏ
นอกจากนี้ครับยังมีเซอร์ไพรส์จากเหล่าศิลปินที่ส่งคลิปอวยพรมาฝากแฟนๆ อาทิหมอเจี๊ยบละละนาครับ อเล็กซ์เรนเดล ไบรท์วชิรวิทย์ เชอปราง เซนสุภพงศ์ อาแมนด้า นะครับ วีนาปวีนา พรฟ้า ปุณิกา แพรวนิชเรืองทอง
อะไรที่คิดอะไรที่อยากทำอะไรที่อยากได้ ก็ขอให้ come true ในปีนี้นะคะ
อวยพรให้คนไทยทุกคนมีความสุขค่ะ ไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรผ่านเข้ามา ก็ขอให้อยู่เคียงข้างกัน We'll win this together จับมือกันแน่น ๆ แล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
มีความสุขจากปีใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมส่งต่อความสุขให้กับคนรอบข้างค่ะ
มีความสุขมากๆ มีรอยยิ้มให้กันและกันตลอดทั้งปีนะคะ
พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และที่สำคัญคือมีพลังในการต่อสู้กับทุกปัญหา
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม
ทุกปัญหามีทางแก้เสมอนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างที่ทุกคนหวังไว้นะคะ come true ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ขอส่งกำลังใจนะครับผมและความปรารถนาดีไปถึงทุกๆคนนะครับที่กำลังชมงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบเอ็ด กับ True ห้า จี Fest Interactive Celebration นะครับผมก็ในปีนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับผมผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันนะ
ไม่พอนะคะยังสุดเซอร์ไพรส์ค่ะจากเหล่าศิลปินจากค่าย เอส เอ็ม Entertainment นะคะอาทิวง aespa ไควง เอ็กโซ ค่ะและวง เอ็น ซี ที นะคะที่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีน้องเต็นชิตพลที่เป็นศิลปินคนไทยด้วยค่ะ
무엇보다 여러분 건강이 우선입니다. 건강하시길 바라겠습니다. 여러분들을 항상 응원.
N C T Happy New Year twenty twenty-one. We hope that twenty twenty-one will be a wonderful year.
Be a wonderful year.
Please stay happy and healthy. สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year. ปีใหม่ครับ Happy New Year.
อ่ะมาต่อกันที่ Central World ครับ ปีนี้ฉลองเขาดาวระดับโลกในรูปแบบใหม่ใจกลางกรุงเทพถ่ายทอดสดไปทั่วโลกครับ พร้อมชมพลุสุดตระการตาในธีมของ A Symbol of Hope นะครับ สร้างสัญลักษณ์แห่งความหวัง ส่งต่อพลังจากคนไทยให้กำลังใจคนทั่วโลกครับ เปิดเวทีพร้อมกับเซอร์ไพรส์โชว์สุดพิเศษด้วย สอง หนุ่มฮอตไอซ์พาริสและก็เจเจกฤษณภูมิครับ ตามด้วยคู่จิ้นสุดปังแห่งปีนะบิลกินพุทธิพงษ์และก็พีพีกฤษฏ์ด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้ง สี่ เนี่ยร่วมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปพร้อมกัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year!
ตามด้วยอีกหนึ่งสถานที่เคาน์ดาวน์นะคะที่สร้างความประทับใจไม่น้อยกว่าที่อื่นๆในค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือ Asiatique The Riverfront ค่ะ กับการแสดงพลุริมโค้งน้ำเจ้าพระยานะคะของประเทศไทย งานนี้ก็ได้นักออกแบบพลุจากประเทศอังกฤษเป็นผู้รังสรรค์ผลงาน สร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมภายในงานนะคะแล้วก็ผ่านไลฟ์ไปได้ไม่น้อยค่ะซึ่งบรรยากาศนะคะเป็นไปอย่างคึกคักประชาชนนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูพลุนะคะต้อนรับปีใหม่สุดอลังการค่ะและปิดท้ายนะคะที่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ที่ปีนี้ก็มาในรูปแบบออนไลน์ ให้ตอบโจทย์กับ New Normal นะคะที่ถูกจัดขึ้นณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร และวัดยานนาวาค่ะ บรรยากาศการนับถอยหลังนะคะ เหล่าประชาชนก็ตั้งใจสวดมนต์เพื่อให้เป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
นั่นคือบรรยากาศเขาดาวของประเทศไทยเดี๋ยวข่าวต่อมาวุฒิพาไปดูเขาดาวแบบ
ค่ะ
New Normal ของทั่วโลกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ในส่วนของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ในต่างแดนครับ หลายพื้นที่ต่างยึดนโยบายเขาดาวแบบ New Normal ครับ มีการเว้นระยะห่าง และก็เลือกถ่ายทอดสดการนับถอยหลังเขาดาวสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ชมทางออนไลน์แทนครับ อย่างไรก็ตามครับที่เมืองออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ครับ ก็เป็นพื้นที่แรกๆของโลกที่ได้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ นอกเหนือจากประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกครับ โดยเวลาท้องถิ่นนั้นนะฮะก็เร็วกว่าไทยเรา หก ชั่วโมง และเนื่องจากที่นิวซีแลนด์ครับยังไม่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ทำให้การเฉลิมฉลองเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปฏิบัติกันได้เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นภาพชนเผ่าพื้นเมืองที่มาเป่าหวูดก่อนเริ่มครับ เขาดาวแล้วก็แสดงแสงสีพลุที่หอคอยสกายทาวเวอร์ด้วยครับ
ถัดมาที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ เวลาเร็วกว่าในไทยเรา ห้า ชั่วโมงค่ะ มีพลุสุดตระการตาให้ชมกันนะคะ บริเวณอ่าวซิดนีย์เช่นเคย แต่ผู้คนส่วนใหญ่ค่ะชมกันจากที่บ้านนะคะ เพราะว่าทางการนั้นออกกฎเข้มงวด จะเข้าตัวเมืองเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนนะคะ แล้วก็จะออกจากบ้านคืนส่งท้ายปีเนี่ยก็ต้องมีการจองร้านอาหารต้องมีใบจองนะคะในการยืนยันด้วย และแต่ละบ้านเนี่ยเชิญแขกได้ไม่เกิน ห้า คนค่ะส่วนที่ญี่ปุ่นเองนะคะ มีภาพบรรยากาศฉลองเข้าสู่ปีใหม่อย่างเรียบง่าย ที่วัดเซนโซจินะคะ หรือวัดอาซากุสะ ในกรุงโตเกียว หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันสิ้นปีเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย ราย ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ญี่ปุ่นนั้นมีผู้ติดเชื้อรายวันทะลุหลักพัน ทางการจึงขอให้ฉลองปีใหม่กันแบบเว้นระยะห่างค่ะ
ส่วนที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ ซึ่งเวลาเร็วกว่าไทยเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครับ แม้ว่าจะให้ความสำคัญกับวันตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีนมากกว่า แต่ที่นั่นก็มีงานฉลองเข้าสู่ปีใหม่ทางตะวันตกอย่างยิ่งใหญ่ เช่นกันครับ ท่ามกลางอากาศหนาวติดลบถึง สิบ องศาเซลเซียสครับ เช่นเดียวกับที่ไต้หวันครับ ก็มีโชว์พลุไฟสุดตระการตาที่ตึกระฟ้านะฮะ ไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเคยครองแชมป์ตึกที่สูงที่สุดในโลก รวมถึงที่เกาหลีเหนือเองครับ ประชาชนก็มาร่วมนับถอยหลังสู่ปีใหม่ที่จัตุรัสคิมอิลซุงนะฮะหรือว่าคิมอิลซองครับในนครเปียงยางกันมากหน้าหลายตาเลยครับ
Happy New Year to everybody!
看到的序章，我们告别二零二零，迎接二。
สวยงามตระการตาจริงๆนะครับผมฝากกันด้วยนะหนึ่งช่องทางล่าสุดเลยนะสำหรับคลิปดาราหรือว่า
ค่ะ
ข่าวบันเทิงสุดฮอตครับแบบ Exclusive แบบสดลึกจัดเต็มครับส่งตรงถึงมือถือคุณเลยผ่าน เอส เอ็ม เอส ก่อนใครรับรองเลยไม่ตกข่าวแน่นอนสมัครทาง เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ว่า E ส่งมาที่ สี่ สอง สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนี่ทดลองใช้ฟรี ห้า วันเลยนะครับ
อืมรีบสมัครกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณฉากสวยๆของเราวันนี้นะคะ จากศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center นะคะ ที่มาในธีมคริสต์มาสไทยมาลัยใบตองค่ะ
ถูกต้องครับและนี่คือทั้งหมดของช่วงนี้ครับฝากกันด้วยอีกหนึ่งช่องทางฮะสำหรับใครที่ติดตามทาง True Vision ของเราอยู่แล้วนี่เลย
ค่ะอืม
คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับสแกนกันได้แล้วก็แฟนเพจ True Insight เอช ดี เข้าไปคลิกไลค์กัน YouTube Channel True Visions Official ครับ
อีเมลนะคะ รวมทั้ง True ไอ ดี Application ค่ะ แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษนะคะ วันนี้จีน่ากับโบ๊ทต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ